สวัสดีค่ะ ทุกคนยินดีต้อนรับนะคะ กลับเข้าสู่ช่อง Materialgirls Tarot นะคะ วันนี้ก็อยู่กับเค้กเช่นเคยนะคะ แล้วก็คลิป Situationship นะคะ EP ที่ แบบ ไม่เคย คือเค้กเตรียมตัวมาแล้ว แต่ว่ามันก็มีลืมบ้างปะ EP ที่ 63 นะคะ 63 แล้วอ่ะทุกคน วันนี้เราจะใช้ไพ่สำรับนี้นะคะ Morgan Greer นะคะ ด้านหลังเป็นงี้ ด้านหน้าเป็นอย่างนี้นะคะ เค้กก็จะสับไพ่นะคะ ตัดออกมาครึ่งหนึ่งนะคะ แล้วก็อ่านเรื่องราวนะคะ เรื่องราวที่เกิดขึ้นเนี่ยมันอาจจะเป็นเรื่องของใครก็ได้นะคะ เป็น situationship หรือว่าเป็นสถานการณ์ของความสัมพันธ์หนึ่ง อาจจะตรงกับคุณหรือตรงกับใครก็ได้ ถ้ามันตรงมันอาจจะตรงในอดีตปัจจุบันหรืออนาคตก็เป็นไปได้นะคะ ก็ลองดู มีคนถามว่าเอ้ยควรจะดูแบบเรียง EP เลยไหม1ถึง63 อะไรอย่างเงี้ย เค้กมองว่าจะดูแบบนั้นก็ได้ ถ้าคุณแบบอยากฟังก่อนนอน <laughs> แต่อีกแบบนึงนะคะ เค้กมองว่าถ้าคลิป เนี่ย situationship เนี่ย มัน pop up ขึ้นมาเวลาคุณไปดูคลิปอื่นอะไรเงี้ย แล้วถ้ามัน pop up ขึ้นมาแล้วสายตามองไปเห็นน่ะ ให้ลองคลิกเข้าไปฟัง คือมันจะไม่เรียงตัวเลขกันหรอก มันจะไม่เรียง EP อะไรเงี้ยค่ะ แต่มันจะเป็นแบบ มันเหมือนกับว่า อยู่ดีๆก็แรนดอมมาให้เรากดเลือกเข้าไปฟังอะไรประมาณเนี้ย มันอาจจะมีบางข้อความบางคำพูดที่เค้กพูดแล้วมันตรงกับสถานการณ์ในชีวิตคุณณเวลานั้น คุณก็เลยต้องเข้าไปฟัง อะไรประมาณนี้ นี่โหมดงมงายก็มา เป็นแบบคล้ายๆแบบว่าฟ้าลิขิตมาค่ะ ให้คุณคลิกเข้าไปดูคลิปนั้นอะไรอย่างเงี้ย <laughs> โอเค ไม่พูดมากแล้ว เดี๋ยวสับไพ่ก่อนนะคะ เราจะมาดูกันว่า เรื่องราวที่จะอ่านต่อไปนี้เนี่ย วันนี้จะเป็นเรื่องยังไงของใครนะคะ จะ มีอะไรเออเจนหรือเปล่านะ วันนี้จะเป็นเรื่องราวแบบไหนนะคะ เดี๋ยวมาดูกันมาฟังกันนะคะ ตัดครึ่งหนึ่ง เราจะอ่านครึ่งหนึ่งที่เหลือนี้นะคะ เริ่มเลยนะ อู้ <laughs> เขา จะขอคุณแต่งงานนะคะ หรือขอพัฒนาความสัมพันธ์ไปอีกขั้นหนึ่งนั่นเอง ตอนนี้คุณเป็นอะไรกันอยู่ก็เดี๋ยวเขาจะขอพัฒนาความสัมพันธ์ไปอีกขั้นหนึ่งนะคะ ก็จากคนคุยก็อาจจะพัฒนาเป็นแฟน หรือว่าจากคนรักก็เป็นคู่หมั้นแต่งงานอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ไปคุยกับผู้ใหญ่อะไรอย่างงี้เนาะ เพราะอะไร เพราะว่าคุณสองคน รักกัน นะคะ มีการ เขาเรียกอะไรอะใจมันตรงกัน ความรู้สึกตรงกันนะคะ ก็เลยตัดสินใจว่าเอองั้นเราก็ ถ้าเราอยู่ด้วยกันคุยกันเข้าใจกันแล้วมัน happy แบบเนี้ยเราก็ควรจะอยู่เป็น มิตรภาพที่ดีเป็นเพื่อนที่ดีของกันและกันไปตลอด นั่นก็คือเป็นคู่ชีวิตอะไรประมาณนี้นั่นเองนะคะ ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นในชีวิตนะคะ จะไปข้างหน้าด้วยกันจะไม่ทิ้งกันนะคะ เราจะแบบว่า go through thick and thin together นะคะ ก็คือแบบว่าไม่ว่าจะเจอเรื่องหนักหนา หรือว่าจะมีความสุขก็จะไปข้างหน้าด้วยกัน นะคะ แล้วก็ตัวคุณเองก็พร้อมที่จะทำทุกๆอย่างเพื่อเขา ไม่ว่าจะเป็นเรื่องที่แบบ เขาเรียกอะไรอ่ะ คุณพร้อมที่จะเสียสละ เพื่อเขาไม่ว่าจะเป็นความสุขส่วนตัวหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ เพราะว่าทั้งสองคนน่ะรักกันไง เฮ้ยไพ่ดีเนาะวันเนี้ย <laughs> เขาเป็นคนที่ มี sense of humor นะคะ เป็นคนที่ตลก ตลกในที่นี้คือแบบไม่ได้แบบทุกอย่างดูไร้สาระไปหมดนะ แต่หมายความว่าเขาเป็นคนที่ ไม่คิดมาก ไม่เก็บเรื่องอดีตหรือว่าเรื่องเก่าๆมาคิดให้มัน ขุ่นข้องหมองใจอะค่ะ ถ้าคุยกับคุณแล้วมันจบไปแล้ว เขาจะไม่ขุดขึ้นมาคุยอีก เหมือนกับว่าเขาจะทำทุกๆวันให้มันสดใส ให้มันสดใหม่ ให้ความสัมพันธ์เนี้ยมันไม่น่าเบื่อ ประมาณนั้นนะคะ แล้วเขาจะเป็นคนที่ เอ๊ะขอใช้คำพูดบ้านๆเลยนะ เขาชอบหยอกคุณอะชอบหยอก ชอบกวนกวน อะไรอย่างเงี้ย เพื่อให้คุณยิ้ม ชอบแกล้ง เพื่อให้คุณยิ้มอะไรอย่างเงี้ยค่ะ <laughs> แล้วเขาจะมีความสุขมากเลยเวลาที่เขากวนประสาทคุณแล้วทำให้คุณแบบโมโหงุ้งงิ้งงุ้งงิ้งแต่แบบเขาไม่ได้ตั้งใจจะทำให้คุณโกรธจริงๆนะแต่เขาอยากให้คุณแบบ แสดงสีหน้าแบบอย่างนั้นอย่างนี้อะไรอย่างเงี้ยคือมันดูแล้วมันน่ารักอะมันไม่น่าเบื่อ ประมาณนั้น ส่วนตัวคุณเนี่ย คุณพยายามทำทุกอย่างเพื่อเขาจริงๆนะคะ คุณเป็นคนที่แบบพอคุณรักแล้วเนี่ย คุณยอมเสียสละความสุขส่วนตัวให้ได้ คุณ พร้อมที่จะดูแลเขา พร้อมที่จะทำทุกอย่างเพื่อเขา เพื่อครอบครัวของคุณและเขา เพื่อให้ชีวิตคู่ของคุณกับเขาเนี่ย มันไปข้างหน้าได้อย่างราบรื่น แล้วก็มีความสุขมากที่สุดนะคะ The Empress ก็คือแม่ทุกสถาบันเนาะ คือเห็นไหมว่าทั้งสองคนน่ะจะ balance กันมาก คนนึงอะ เวลาอยู่ในคุณจะอยู่ในโหมดที่แบบรักแล้วจริงจังจริงใจมากๆอะไรอย่างเงี้ย ในขณะที่เขาก็จะแบบอู้ก็รักเหมือนกันแหละก็รักรักแหละอู้ยอุ้ยอุ้ยงอนเหรองอนเหรอจ้าอะไรอย่างเงี้ยเขาจะแบบ กวนๆหน่อยๆอ่ะเพื่อให้คุณแบบ เป็นคนที่ไม่ยอม ทำให้ความสัมพันธ์เนี้ยน่าเบื่อเลย เขาจะไม่ยอมให้มันมีอะไรที่แบบน่าเบื่อค่ะ เพราะว่าการที่มีเรื่องอะไรเกิดขึ้นใหม่ๆ หรือการสรรหาอะไรมาทำหรือพาไปเที่ยวในที่ใหม่ๆ คือพาคุณไปทำนั่นทำนี่ explore ในสิ่งที่คุณสองคนไม่เคยทำเป็นสิ่งใหม่ๆ ที่แบบไปทำร่วมกันอะไรอย่างเงี้ย มันทำให้ความสัมพันธ์ไม่น่าเบื่อ แล้วมันทำให้คุณสองคนน่ะ เหมือนรู้จักกัน ในช่วงแรกๆ ช่วงที่จีบกันอะตลอดเวลา แล้วเนี่ย เค้กมองว่า คุณน่ะ คือคุณอาจจะ เป็นคนที่ เก่งในเรื่องของหน้าที่การงานในการวางตัวกับผู้ใหญ่ คือรู้จักกาลเทศะนั่นนี่ แต่เวลาคุณอยู่กับเขาสองคนนะคะ เค้กมองว่าอันนี้เนาะมันเป็นเรื่องของความสัมพันธ์ความรักใช่ไหม เค้กมองว่า คุณน่ะ สามารถ ตอบโจทย์และเอาใจเขาได้แบบ ปังปังปัง10 10 10อะในเรื่องของ ความสัมพันธ์ลึกซึ้งเรื่องบนเตียงหรืออะไรเงี้ยนะคะ แล้วเขากับคุณน่ะมีอะไรที่มันตรงกันก็คือ คุณก็จะมีความชอบ ที่มันตื่นเต้นแล้วมันเร้าใจอะ แล้วเขาเองอะก็ชอบสรรหาอะไรใหม่ๆเข้ามาแบบ เติมเต็มกันในส่วนเนี้ย คืออย่างในเรื่องของเรื่องเซ็กส์อย่างเงี้ยค่ะมันอาจจะเป็นแค่ส่วนหนึ่งในความสัมพันธ์ก็จริง แต่ มันเป็นส่วนหนึ่ง ของเขาเรียกอะไรนะ ของพื้นฐาน มนุษย์เรา เพราะมนุษย์เราเนี่ยจะมีความต้องการปัจจัย4ใช่ไหม ที่เป็นความต้องการพื้นฐานของมนุษย์เรา เซ็กส์เป็นเหมือนปัจจัย5นะคะ ที่เพิ่มมาแล้วมันทำให้ความสัมพันธ์ของคนสองคนเนี่ยไม่น่าเบื่อ นั่นเอง แต่วันหนึ่งที่คุณ โกโอแบบ แก่ตัวลงหรืออะไรอย่างเงี้ย คุณก็จะมีวิธีในการแสดงออกของความรักในอีกแบบหนึ่งที่ไม่ใช่เรื่องของการ มีเซ็กส์กัน หรือว่าคุณอาจจะแสดงออกในเรื่องของความรักในอีกแบบหนึ่ง คือมันก็แล้วแต่ช่วงแล้วแต่วัย แต่อันเนี้ยทุกคุณเพิ่งใช้ชีวิตด้วยกันอะหรือ เขาเรียกอะไรนะ ยังฟิตยังปังอยู่อะไรอย่างเงี้ย ทั้งคู่อะมันก็เลยแบบตอบโจทย์กันมากอะค่ะ คือเข้ากันได้ดีมาก เข้าขากันสุดๆ เขาเนี่ย <laughs> เขาชอบที่จะเซอร์ไพรส์คุณ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการให้ของหรือว่าการ พูดอะไรอย่างเงี้ย สมมุติว่าคุณอะ ถ้าคุณไปขอให้เขาแบบว่า บอกรักเราดิคิดถึงเราไหมเธอคิดถึงเราเปล่าแบบไปทำงานนานๆไม่ได้เจอกันหลายวันคิดถึงเราไหมอะไรเงี้ยค่ะเขาจะกวนแบบ ไม่บอกไม่พูดอะไรอย่างเงี้ยแต่เวลาที่เขารู้สึกจริงๆจากใจอะแล้วเขาเห็นคุณแบบไม่ถามไม่นั่นไม่นี่อยู่ดีๆเขาอาจจะเดินเข้ามากอดคุณแล้วบอกว่ารักนะขอบคุณมากที่เข้ามาในชีวิตเราแล้วอยู่ด้วยกันอะไรประมาณเนี้ยค่ะเป็นคนที่ชอบทำอะไรที่แบบ ที่คุณไม่คาดคิดคาดไม่ถึง ชอบเซอร์ไพรส์คุณทำให้คุณแบบ ตื่นเต้นแล้วก็มีความสุขตลอดเวลา กับสิ่งที่เขา ทำให้แล้วเขาเป็นเหมือนคนที่ ถ้าเป็นเรื่องอะไรเกี่ยวกับคุณน่ะ หรือเป็นเรื่องของคนสองคนเนี้ยค่ะ เขาจะคิด ก่อนพูดก่อนทำเสมอ เขาจะเป็นคนที่ เขาเป็นคนที่รู้จักคุณดีมากๆคนหนึ่งเลย ไม่ใช่แค่คนรัก แต่เป็น ทั้งเพื่อนสนิท น้องชายพี่ชายเป็นคนที่เป็นกระจกให้กับคุณเป็นคนที่ หวังดีที่สุด ต้องการให้คุณได้รับและได้เจอกับสิ่งที่ดีที่สุด ถ้าหากเขา ปกป้อง ไม่ให้คุณพบเจอกับเรื่องแย่ๆคำพูดแย่ๆจากคนอื่น อะไรที่มันทำให้คุณเสียใจอะถ้าเขาปกป้องคุณได้ เขาอยากทำ เขาอยากรับเรื่องเหล่านั้นแทนคุณ ซึ่ง มันเหมือนกัน อันนี้เป็น8ถ้วย คุณเองก็เหมือนกันกับเขา คุณรู้ว่าบางอย่างอะคุณไม่ได้ชอบหรอก ที่จะทำบางอย่างคุณไม่ได้มันไม่ใช่ตัวคุณเอาอย่างนี้ดีกว่าคุณไม่ได้อยากจะทำคุณทำแล้วแบบคุณอาจจะไม่ได้แฮปปี้ที่จะทำแต่ คุณยอมที่จะเสียสละและปรับตัว เพื่อเขา คือมันเป็นการ คุณไม่ต้องเสียความเป็นตัวเองไปทั้งหมดเต็ม10อะค่ะ คุณยอมเสียสละให้เขาในเรื่องบางเรื่องเล็กๆน้อยๆที่แบบคุณยอมได้ แล้วคุณรู้ด้วยว่าถ้าคุณยอมแล้วคุณทำเขาจะมีความสุข คุณก็เลยทำไอ้2ถ้วยนั้นมันเลยหายไปแต่มันเป็นการหายไปที่เป็นการเสียสละที่มันเสียสละความสุขส่วนตัวเสียสละความเป็นตัวเองเพื่อให้คนที่เรารักมีความสุข เป็นการเต็มใจทำเต็มใจให้อะค่ะ เขาไม่เคยคิดว่าถ้าสมมติเจอปัญหาเรื่องอะไร เขาไม่เคยคิดจะยอมแพ้นะคะ ในความสัมพันธ์เนี่ย เป็นคนที่ ว้าว คือคนคนนี้ชัดเจนมาก ว่ารักเราไม่ไปไหน go through thick and thin จริงๆ เนี่ย คุณก็เหมือนกัน คุณจะเป็นคนที่ ไม่ว่าอะไรมันจะเกิดขึ้นอะ ถ้าพวกคุณสองคนอยู่ในจุดที่มันต้องตัดสินใจอะไรที่มันลำบากใจ หรือว่าเป็นเรื่องของเงินเรื่องของอะไรที่มันแบบกระทบทั้งคู่อะค่ะ คุณพร้อมที่จะยื่นมือเข้าไปช่วยเหลืออีกคน ถ้าอีกคนมีปัญหา หรือคุณมีปัญหาคือ เนี่ย คือไม่ทิ้งกันเลย ทั้งสองคนไม่ทิ้งกันเลย คุณสองคนจับมือกัน ไม่ได้จับมือแน่น แต่จับไว้ตลอด จับไว้หลวมบ้าง แอบบีบบ้าง แต่ก็ไม่เคยปล่อยมือจากกัน เขาชอบจริงๆนะในเรื่องที่แบบสรรหาอะไรใหม่ๆมาแบบ คือคุณคบกันไปแบบ10 ปี 20 ปีเขาอาจจะยังแบบ นั่งจีบคุณอยู่ก็ได้แบบวันๆอะไม่ทำอะไรอะส่งข้อความจีบอะไรอย่างเงี้ย <laughs> คือทำให้คุณรู้สึกสดใสแล้วก็แปลกใหม่ในความสัมพันธ์นี้อยู่เสมออะค่ะ มันไม่น่าเบื่อเลยอะไรเงี้ย รวมถึงในเรื่องของเซ็กส์ด้วย ประมาณนั้นนะคะ แล้วก็บางครั้งเนี่ยเวลาที่คุณ <coughs> มีเรื่องที่ต้องตัดสินใจโลเลหรือไม่แน่ใจอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เขาจะเป็นคนที่ รู้ใจคุณ เดาใจคุณออกว่าไอ้ตอนเนี้ย สมมติว่าถ้ามันเป็นเรื่องปัญหาเกี่ยวกับเรื่องปัญหาของคนที่ชื่อ A ที่มีบทบาทในการทำงานของคุณในชีวิตจริงของคุณนั่นนี่ เขาจะรู้ได้ทันทีว่าที่คุณมูดี้หรืออารมณ์เสียหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เป็นเพราะคนนั้น แล้วคุณจะต้องจัดการกับปัญหานั้นยังไง เขาจะรู้ แล้วเขาจะมีวิธีการคลายเครียด หรือว่าพูด คุยหรือว่าหา ช่องทางที่มันเป็นทางออกให้กับคุณนะคะ ว่าคุณจะเดินไปทางที่เป็นทางเดินเรียบๆนี้ หรือจะเดินทางที่มันมีต้นไม้มีป่าอะไรอย่างเงี้ย คุณจะตัดสินใจได้ เพราะมีเขาช่วยไกด์เขาไม่ได้ตัดสินใจให้คุณนะ แต่เขาจะทำให้คุณเห็นความแตกต่างระหว่างทางซ้ายกับทางขวาว่าคุณควรจะเดินทางไหน มันถึงจะดีที่สุด เรื่องมือที่3ตัดทิ้งไปได้เลยนะคะ เขาเลือกคุณตั้งแต่วันที่เขาขอแต่งงานแล้วอะขอแบบให้คุณมาใช้ชีวิตอยู่กับเขาไปตลอดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ คุณ คุณมีความรู้สึกนะว่าคุณเคยไม่มั่นใจในตัวเองว่า ก่อนหน้านี้ก่อนหน้านู้นตอนที่คบหรือคุยกันนะคะ คุณเคยมีความไม่มั่นใจว่าถ้าวันหนึ่งคุณไม่สวย ไม่สาว ไม่ได้ผิวเต่งตึงอะไรอย่างเงี้ย เขาจะยังรักคุณไหม เขาจะยังอยู่ตรงนี้ไหม ถ้าคุณอ้วนขึ้น ถ้าคุณแบบว่า เขาเรียกอะไรอ่ะ ไม่เซ็กซี่แล้วหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ คำตอบคือไม่ต้องห่วง เขาอยู่กับคุณด้วยใจ ไม่ใช่รูปลักษณ์ภายนอกหรือเรื่องของ physical อย่างเดียว ไม่ต้องกังวลใจในเรื่องที่ว่าเขาจะเปลี่ยนใจไปจากคุณ ถ้าไม่มีคุณน่ะ เขาก็ไม่มีความสุข การมีคุณมันคืออย่างนี้แต่ถ้าวันหนึ่งเขาไม่มีคุณน่ะ เขาอยู่ไม่ได้ เขาไม่มีความสุข แล้วถ้าหาก มีเรื่องทะเลาะกันนะคะ คุณอาจจะเป็นคนที่ไม่ค่อยชอบพูด หรือบอกให้เขาเข้าใจว่าตอนนี้เกิดปัญหาอะไรอะไรเงี้ย คุณ ชอบเก็บไว้อะ ไอ้การที่คุณเก็บไว้เนี่ย เขาก็รู้อยู่ดี แล้วเวลาคุณทุกข์อะค่ะ คุณทุกข์ เขาก็ทุกข์ด้วย เขาไม่ได้มีความสุข ถ้าสมมติว่าคุณไม่ทุกข์ เขาก็จะแฮปปี้ คือมัน เหมือนคนคนเดียวกัน คุณกับเขาเหมือนคนคนเดียวกันนะคะ เนี่ย คุณน่ะอยู่ด้วยกันไม่ใช่ว่าคุณไม่ทะเลาะกันเลยนะ ถามว่าตีกันไหมงองแงงงองแงงอะไรเงี้ย ตีกันในที่ไม่ใช่ตบตีนะ หมายถึงว่าทะเลาะกันงุ้งงิ้งงุ้งงิ้งอะไรเงี้ยค่ะ ก็ มีบ้าง แต่สุดท้ายแล้วยังไง มันเป็นความแตกต่างที่ลงตัว เราสองคนก็รักกันอยู่ดี เราอาจจะทะเลาะกันมาทั้งวัน แต่ตอนเย็นน่ะ สุดท้ายเราก็รักกันอยู่ดี เราก็นอนข้างๆกันอยู่ดี เราก็ยังจับมือกันอยู่ดี มีคนนึง คนใดคนหนึ่งที่พร้อมที่จะ พูดคำว่าขอโทษก่อน เพื่อที่จะให้อีกคนหายโกรธและกลับมาดีกัน มันเป็นความสัมพันธ์ที่ค่อนข้าง balance แล้วก็ลงตัว บางครั้ง เขายอมที่จะเป็นคนผิด มองข้ามในข้อเสียต่างๆของคุณ เพราะว่าเขาเลือกแล้วที่จะอยู่กับคุณ บางครั้ง คุณรู้ว่า เรื่องบางเรื่อง คุณไม่พูด ดีกว่า ทำให้เขาสบายใจ แล้วคุณสองคนก็ไม่ต้องทะเลาะกันด้วย มันเป็นการ ผ่อนหนักผ่อนเบามั้งคะ เรียนรู้ที่จะอยู่ด้วยกันอะไรเงี้ย คนเราไม่มีใคร perfect อยู่แล้วอะแบบ 100% อะมันไม่มีอยู่แล้วไง เพราะฉะนั้นเนี่ยมันคือการเรียนรู้ที่จะอยู่กับคนอีกคนหนึ่ง ถ้าเรารู้ว่าเขานิสัยยังไง และถ้าเรารู้ว่าเราพูดแบบเนี้ยเราจะทะเลาะกันกับเขา ถ้าเรารักเขาอะ เราจะพูดเพื่อทะเลาะกับเขาทำไม รักจริงๆอะมันคือการที่ทำอะไรแล้ว คิดทำ เพื่อ ให้อีกคนนึงอะ อยากให้อีกคนนึงมีความสุข พอเขามีความสุขเราจะมีความสุขเพราะเรารักเขา เป็นความรักที่ไม่เห็นแก่ตัวค่ะ เนี่ย ทำอะไรก็ได้ที่อีกคนนึงไม่เจ็บไม่เจ็บปวด ไม่รู้สึกแย่ ไม่รู้สึกระแวง สบายใจที่จะอยู่ด้วย ทั้งคุณและเขาอะเหมือนกันเลย เขารักคุณมาก เค้กนึกถึง โฆษณานั้นน่ะ ของคุณ น็อตกับคุณชมพู่อะ ที่มันจะมีเพลงอะ หากท้องฟ้ายังมีดาวเป็นประกาย หากต้นไม้ยังมีรักที่หล่อเลี้ยง หากว่าฉันวันหนึ่งต้องไม่มีเสียงฉันจะเขียนว่ารักเธอ อยากให้รู้ว่ารักเธอมากแค่ไหน ให้เธอนับดวงดาวที่มันพร่างพราย ให้หมดทั้งทะเลและเม็ดทรายน้อยเกินไปสำหรับเธอ คุณสองคนน่ะไม่ค่อยทะเลาะกันนะคะ ถ้าอยู่ด้วยกันน่ะคุณไม่ค่อยทะเลาะกันหรอก จะเป็น เขาเรียกอะไร ส่วนใหญ่อะถ้าจะทะเลาะกันหรือเถียงกันจะเป็นเรื่องแบบ กินข้าวกับอะไรดีอะไรอย่างเงี้ยมากกว่านะคะ แล้วก็คุณจะไม่เถียงเขาด้วยนะ ในเรื่องที่คุณรู้ว่า ทะเลาะกันไปก็ไม่ได้อะไรอะประมาณเนี้ย แล้วเขาจะเป็นคนที่ พอเขารู้ใจคุณมากๆ รู้จักคุณมากๆเนี่ยค่ะ มันจะแบบว่า เขาก็จะไม่ทำอะไรผิดใจคุณไง คิดออกไหม มันก็เลยไม่ค่อยทะเลาะกันนะคะ เนี่ย แล้วเขาเป็นคนที่พร้อมที่จะง้อ พร้อมที่จะ โอ้เขา มันมีคนนึงอายุมากกว่า เค้กมองว่าอาจจะเป็นอีกฝั่งหนึ่งที่อายุมากกว่า เขารักและเอ็นดูคุณมาก มันไม่ใช่แค่รักใคร่อย่างเดียว แต่มันคือรักเอ็นดูผูกพันเหมือนคนในครอบครัวจริงๆอ่ะ ก็แน่นอนแหละเนาะ เป็นคู่กันมา เป็นคู่ที่แบบเป็นคู่อะค่ะ แล้วมีการแต่งงาน มีการแบบ เนี่ย แล้วคุณก็คืออะไรที่เป็นของคุณอะ มันก็เหมือนเป็นของเขาด้วย ไม่ว่าจะเป็นเงินทองสมบัติ ต่างๆ คุณสองคนเหมือนคนคนเดียวกันเลยอะ อ่ะกลับไปเพลงเดิม หากว่าฉันวันหนึ่งต้องไม่มีเสียงฉันจะเขียนว่ารักเธอ อยากให้รู้ว่ารักเธอมากแค่ไหน10 เหรียญ คุณสองคนก็คือจะเป็นคู่ที่โคตรสมบูรณ์แบบมาก เงินเอ่ยฐานะหน้าที่การงานทุกอย่างนะคะ รวมอยู่ที่ครอบครัวนี้หมดเลยนะคะ อยู่ที่คู่นี้หมดเลยนะคะ คุณจะไม่มีวันเลิกกัน คำว่าเลิกอะ ไม่เคยอยู่ในหัวคุณเลย เขาด้วย คือพอมีปัญหาคุณสองคนจะเลือกแก้ ถ้าใจร้อนถอยคนละก้าว เห็นไหมที่มันจะมีไพ่แปดดาบใช่ไหมแล้วไพ่ justice ยังเวลามีเรื่อง gossip หรือเรื่องอะไรที่มันจะเข้ามากระทบให้คนสองคนทะเลาะกันพวกคุณจะถอยหนึ่งก้าว แล้วคิดทบทวนรอใจเย็นแล้วกลับเข้ามาคุยกัน มันจะไม่มีคำว่า เราเลิกกันเราตัดขาดกัน ไม่มีออกจากปากเลยนะคะ เพราะว่าอะไร คุณก็แคร์เขา และคุณไม่ได้คิดที่จะเดินจากไปจากเขาอยู่แล้วอะ เพราะฉะนั้นคำว่าเลิกจะไม่อยู่ในหัวคุณ เขาเองก็ทั้งรักแล้วก็โอ้โหคือสามใบนี้อ่ะขึ้นมาจากฝั่งเขาหมดเลย คือมันแบบ ไม่มีคุณอะ เรื่องใหญ่เลยนะในชีวิตเขาอะ เขารู้ว่าบางครั้งอะ คุณกับเขาอาจจะมีอะไรที่มัน เป็นความชอบอะค่ะ ที่มัน ไม่ได้เหมือนกันซะทั้งหมด คนเราไม่มีใครเหมือนกันทั้งหมดหรอก มีบางครั้งที่เราไม่เข้าใจกัน แต่ เรายังสามารถ อยู่ด้วยกันได้ แล้วก็ คือ เป้าหมายในชีวิตของคุณกับเขาอะค่ะ มันยังเป็นจุดเดียวกันเสมอ ไม่ว่าคุณจะมีความเห็นที่ไม่ลงรอยกันก็ตาม แล้วคุณอะมองว่าเขาอะ เป็นคนที่ ไม่ เขาเป็นคน smart but not too smart อะเขาไม่ข่มเหงคุณ หมายความว่าอะไร ไม่ว่าพวกคุณจะเป็นเพศไหนนะคะ เขาจะให้เกียรติคุณมากๆ ในเรื่องของความเห็น เรื่องของการพูดหรืออะไรเงี้ย ต่อให้เขาไม่เห็นด้วย เขาก็จะฟังสิ่งที่คุณพูด แล้วเดี๋ยวเรามาคุยกันว่า เออ โอเค ที่เธอพูดเป็นอย่างนี้นะ แต่ที่เราเห็นเป็นอย่างนี้นะ คิดว่าถ้าเราตัดสินใจแบบนั้นนะแล้วเราไม่ได้เลือกตามที่เธอพูดที่เธอแนะนำเนี่ย เธอจะโอเคไหม อะไรอย่างเงี้ย คือมัน เนี่ย เป็นคนสองคนที่เราคิดต่างกันได้ แต่เราจะไม่ตัดสินกัน แล้วโอเคที่เธอจะไม่เห็นด้วยกับเรา ประมาณนี้ค่ะ คุณโอเคที่จะนั่งดูหนังด้วยกันแล้วคนนึงเชียร์ตัวร้าย คนนึงเชียร์พระเอกอย่างเงี้ย คุณโอเค แล้วก็เถียงกันด้วยนะ เนี่ยอยู่คนละฝั่งเลย แต่สุดท้ายแล้วเหมือนที่เค้กบอกอะคุณทะเลาะกันมาทั้งวันตอนเย็นตกเย็นอะคุณก็รักกันอยู่ดี เป้าหมายในชีวิตคุณ คุณก็เลือกที่จะ เดินไปในทางเดียวกันอยู่ดี เขาจะไม่ยอม นะคะ ให้ใคร เข้ามาแทนที่เขา ในใจคุณเลย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการช่วยเหลือ การ support สนับสนุน เป็นผู้ฟังที่ดี เป็นผู้ให้ เป็นคนที่เติมเต็มคุณในเรื่องความรู้สึกของเรื่องของความรัก ความรู้สึกหรือว่าเรื่องของเซ็กส์หรืออะไรเงี้ย เขาจะต้องกลายเป็นที่หนึ่งในทุกๆอย่างในชีวิตคุณนะคะ แล้วก็เขาจะเป็นคนที่ดูแลตัวเองเสมอ เพื่อให้คุณรู้สึกว่าคุณอยากรักเขา เสมอๆ คือคนนี้ต่อให้เขาอายุมากกว่าคุณแค่ไหนอ่ะ เขาก็จะยังดูหนุ่ม ดูแบบ อ่อนกว่าอายุอะไรประมาณนี้ หน้าตาลักษณะภายนอกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ คุณอ่ะ ก็คือจะไม่มองคนอื่นเลย <laughs> คุณก็จะแบบว่า ก็ แค่นี้ก็ดีมากแล้ว รักมากแล้ว อะไรอย่างเงี้ย คือ ไม่มีสายตาไปมองคนอื่นแล้ว คือคุณก็ทั้งรักทั้งหลงเขา พอกันนะทั้งคู่อ่ะ การ์ดใบสุดท้าย โอ้ อันเนี้ยค่ะ Seven of Cups อ่ะ มันคือการ์ดแห่ง ความฝัน ความหวัง เขาเรียกอะไรนะ ทุกๆอย่างอ่ะ ที่เป็น ความต้องการของมนุษย์เราอะ ของคนเราอ่ะ บ้าน รถ เงินทอง อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ทุกอย่างเลย ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องที่ดีและไม่ดีนะ คือทั้งหมดเลยที่เป็นกิเลส ความต้องการนะคะ คุณและ อันนี้เป็นไพ่ใบสุดท้าย คุณและเขามีเป้าหมายในชีวิตที่เหมือนกัน และการที่คุณสองคนมาอยู่ด้วยกันเนี่ย มันเหมือนกับคุณหาเป้าหมายอะไรใหม่ๆอ่ะ มาให้ชีวิตคู่เรื่อยๆเรื่อยๆ อย่างสมมุติปีนี้คุณตั้งเป้าไว้ว่าคุณจะไปเที่ยว 4 จังหวัด ในประเทศไทย แล้วก็ ไปเที่ยวต่างประเทศ2ที่ ก็เป็นโกในแต่ละปีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ในแต่ละปีคุณสองคนจะมานั่งแบบ นั่งลิสต์กันว่าเฮ้ยปีนี้เราอยากทำอะไร วันเกิดเธอเราจะไปทำอะไรกันดี วันเกิดเธอเราจะทำอะไรกันดี อะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือคุณไม่เคยทำอะไรที่มันซ้ำเดิมแล้วมันไม่น่าเบื่ออีกเลย ตั้งแต่มีคนคนนี้เข้ามาอยู่ในชีวิตอะ คือมันเติมเต็มกันมากจนแบบเราไพ่ออกมาทั้งหมดอะ คือเค้กพูดเลยมันคือเป็น คือเค้กอยากบอกว่าเป็น soulmate นะ แต่ ความเข้ากันได้แต่แตกต่างกันเนี่ย คือมันเป็นความแตกต่างที่เข้ากันได้แตกต่างที่ลงตัวค่ะ เค้กมองว่าอันเนี้ยคือความสัมพันธ์ของ Twin Flame ที่กลับมาคืนดีหรือว่ากลับมา reunite แล้วนะคะ เนี่ย เป็นแบบ Twin Flame ที่กลับมาดีกันแล้ว เป็น Twin Flame ที่ห่างไปแล้วกลับมาดีกันอะกลับมาพบเจอกันในวันที่ทุกอย่างมันพร้อมในเวลาที่ใช่ คือมันมากกว่าคำว่า soulmate หรือเนื้อคู่ ธรรมดาค่ะ ทุกๆคนมีเนื้อคู่หมดนะคะ เนื้อคู่นี้ที่นี่ก็คือคู่กรรมนั่นแหละ คู่กรรมก็มีทั้งคู่กรรมดีมากๆ ก็คือคู่บุญอะเนาะ หรือคู่กรรมไม่ดีเลย ก็คือคู่ที่แบบคบกันแล้วก็แบบ ร้องไห้เสียใจอะไรอย่างเงี้ย ประมาณนั้น อันเนี้ยเค้กมองว่าเป็นความสัมพันธ์ที่ high level มากๆเลย แบบ จิตวิญญาณสูง มากๆ หรือว่าตายเกิดหลายชาติภพแล้ว แล้ว มาใช้ชีวิตนี้ร่วมกันเพื่อทำสิ่งดีๆให้กับ เพื่อนมนุษย์คนอื่นๆ เหมือนกับเป็น คู่รักที่ แตกต่างลงตัว แล้วก็สร้างแรงบันดาลใจให้กับหลายๆคนที่มองว่าเฮ้ยเรื่องนี้เป็นไปไม่ได้หรอก ให้มันแบบดูแบบ มันเป็นไปได้นะ จริงๆแล้วมันเป็นไปได้ ไม่มีอะไรที่เป็นไปไม่ได้ ประมาณนี้นะคะ ไม่มีอะไรที่เป็นไปไม่ได้สำหรับฉัน เธออาจได้เจอกับคนที่เธอไม่คาดฝัน เขาอาจมายืนอยู่ตรงหน้าเธอ แล้วบอกรักเธอเหมือนดังในความฝัน <laughs>